คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ แอบชอบใครสักคนหนึ่งรู้ทั้งรู้นะว่าเป็นไปไม่ได้อะแต่ว่าใจเราอะมันหยุดไม่อยู่แล้วอะแต่จะทำไงได้อะคนมันชอบไปแล้วอะมันไม่สามารถเสกปิ๊งให้แบบอยู่ๆเลิกชอบได้นี่จริงปะแต่ผมเข้าใจครับว่าสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่อะมันเป็นสิ่งที่น่าอึดอัดมาก และมันทำให้ชีวิตคุณเนี่ยรวนไปหมดมันไม่มีความสุข ถ้าหากเราอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่ชีวิตเรามันไม่ complete อะมันไม่มีทางมีความสุขหรอก เพราะฉะนั้นเราทำไงดีล่ะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งๆที่มันเป็นไปไม่ได้ ในคลิปนี้ผมจะไม่มาบอกหรอกครับว่าทำยังไงให้เขามาชอบคุณ เพราะผมรู้ครับว่าบางทีอ่ะกับบางความสัมพันธ์อ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้จริงๆ บางทีเขาอาจจะเป็นเพื่อนสนิทคุณ บางทีเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ บางทีคุณกับเขาอาจจะต้องอยู่ด้วยกันในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแฟนไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้นผมเข้าใจครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจะไม่มาบอกครับว่าทำยังไงให้เขามาชอบคุณ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาบอกครับว่าทำยังไงให้คุณเนี่ยเลิกชอบเขา ไม่ต้องคิดถึงเขาไม่ต้องคลั่งเขาอีก ซึ่งแน่นอนมันทำได้ แต่คุณจะต้องฝึกฝนและใช้เวลากับมันสักช่วงหนึ่ง และถ้าคุณตั้งใจทำมันจริงนะ คุณสามารถหลุดมันได้ภายในแบบไม่ถึงเดือนถ้าหากคุณตั้งใจนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันมีวิธีไงบ้าง ข้อที่หนึ่งครับก็คือคุณต้องหยุดคิดเข้าข้างตัวเองก่อน โดยปกติธรรมชาติของมนุษย์นะเรามักจะชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอ ว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้เพราะเขาชอบเราแน่ๆเลยเขาทำแบบนี้เพราะเขาแคร์เราเพราะเขาห่วงใยเราเพราะเขาอยากเจอเราการที่คุณคิดเข้าข้างตัวเองแบบนี้นะมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมาเลยครับมันมีแต่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูแย่ลงเพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยยิ่งชอบเขามากขึ้นไปอีกคนเราเนี่ยเวลาจะชอบใครสักคนมากขึ้นมันต้องเกิดมาจากสองสิ่งหนึ่งคือความสงสัยและสองคือความหวังถ้าหากว่าคุณคิดเข้าข้างตัวเองแบบนี้เรื่อยๆคุณมีแต่ความสงสัยและความหวังอยู่ในหัวว่าสักวันหนึ่งต้องเป็นไปได้สิเพราะเขาชอบฉันเขาถึงทำแบบนี้ให้ความหวังกับความสงสัยเต็มไปหมดและคำถามคือเมื่อไหร่คุณจะเลิกชอบเขาได้ถ้าหากว่าคุณยังคงมีความหวังและความสงสัยแบบนี้แน่นอนว่ามันก็ไม่มีมันก็ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดอะไรที่มันเข้าข้างตัวเองสิ่งที่คุณจะคิดได้อย่างเดียวก็คือเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันการที่คุณคิดแบบนี้มันทำให้คุณเนี่ยตัดความหวังและความสงสัยออกไปจากหัวและเมื่อคุณตัดเรื่องนี้ออกไปเรื่อยๆสักพักความหลงใหลในตัวเขามันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆจนสุดท้ายวันหนึ่งคุณจะเลิกชอบเขาได้และข้อที่สองครับก็คือคุณต้องหา passion ของตัวเองให้เจอครับคุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมการ move on ที่เร็วที่สุดคือการที่เราเจอคนใหม่ทำไมคำคำนี้คนเขาถึงใช้กันเยอะจังนั่นก็เพราะว่าการที่เราเจอคนใหม่แล้วเราเอา passion ความหลงใหลของเราเนี่ยไปใส่กับคนใหม่นั่นแปลว่า passion เราถูกดึงออกมาจากคนเก่าแล้วมันถึงทำให้คุณสามารถ move on จากคนเก่าได้ครับแต่ผมไม่บอกนะครับว่าให้คุณเนี่ยต้องรีบหาคนใหม่ด่วนๆเลยไม่ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาที่คุณแบบหน้ามืดตามัวคุณอาจจะไปเอา passion ของคุณความหลงใหลของคุณไปใส่ใครก็ไม่รู้ซึ่งอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้ผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นครับผมอยากให้คุณเจอคนที่ดีที่คู่ควรคุณจริงๆที่คุณมองด้วยสติไม่ใช่มองด้วยอารมณ์เพราะนั้นครับ passion มันไม่จำเป็นต้องเป็นคนก็ได้มันเป็นสิ่งของก็ได้เป็นกิจกรรมก็ได้ถ้าคุณจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณทำมันได้อย่างมีความสุขคุณจะสามารถลืมคนที่คุณชอบได้ครับเพราะ passion มันถูกโอนไปอยู่ในสิ่งอื่นแล้วและข้อที่สามครับก็คือคุณต้องหลีกเลี่ยงการพูดคุยและการพบเจอครับ คุณจะไม่สามารถลืมใครสักคนได้ ถ้าหากว่าคุณยังคงเห็นหน้าเขาตลอด อันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่ในชีวิตจริงนะครับ แต่พูดถึงในโซเชียลด้วย ถ้าหากคุณยังคุยกับเขา ยังส่องเขา ยังเจอหน้าเขาบ่อยๆ ยังอาลัยอาวรณ์อยู่ คุณจะไม่มีทางลืมเขาได้ เพราะเราจะไม่ลืมคนที่เราเห็นหรือพบเจอทุกวัน เพราะฉะนั้นตัดให้หมดครับ พอคุณไม่เห็นคุณก็จะไม่คิด พอคุณไม่คิดสักวันหนึ่งเขาก็จะค่อยๆเลือนหายไปจากความคิดของคุณ และเมื่อนั้นคุณก็จะหลุดไง และข้อที่สี่ครับ พยายามนึกถึงข้อเสียของเขาครับแน่นอนครับว่าคนเรามีข้อดีข้อเสียเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราคิดว่าอุ้ยเขาน่ารักอย่างงู้นเขาน่ารักอย่างนี้เขาใส่ใจอย่างงู้นอย่างนี้งั้น เมื่อไหร่คุณจะลืมคนคนนี้ได้ คุณลองพยายามนึกดูสิว่าแบบเออ ก็มีมุมนี้นะของเขาที่เราก็แบบไม่ชอบอะเราควรจะเจอคนที่แบบดีกว่านี้นะเนี่ยถ้าหากว่าคุณแบบพยายามนึกถึงข้อเสียของเขามันช่วยได้นะ ช่วยให้คุณแบบคิดว่าเออเสียคนคนนี้ไปก็ไม่เป็นไรหรอกเผื่อเจอคนข้างหน้าที่ดีกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้คุณแบบสามารถเดินไปต่อได้ง่ายมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าคุณคิดถึงข้อดีของเขาเนี่ยแน่นอนว่าคุณเสียดายแน่นอน แล้วมันจะลืมได้ไงถูกปะเพราะฉะนั้นคิดถึงข้อเสียของเขาเข้าไว้ และข้อที่ห้าครับก็คือให้คุณรู้เสมอครับว่าคุณยังต้องเจอคนอีกเยอะครับบางทีการที่เราแบบว่าคลั่งใครสักคนหนึ่งมากๆอ่ะเพราะว่าเราคิดว่าคนนี้คือแบบที่สุดแล้วอ่ะแต่ความเป็นจริงคือไม่ใช่คุณแค่คิดว่าเขาที่สุดเพราะตอนนี้คุณกำลังชอบเขาแต่พอวันหนึ่งเวลาผ่านไปเขาก็ไม่ใช่ที่สุดสำหรับคุณแล้วตอนเด็กๆคุณก็เคยชอบใครสักคนแล้วคุณก็คิดว่าคนนี้คือที่สุดแต่พอคุณโตมาคุณก็ได้รู้ว่ามันก็ไม่ได้เท่าไหร่นี่หว่าก็แค่ตอนนั้นเราคลั่งเขามากๆแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นครับเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันครับคุณก็แค่คลั่งเขามากๆและในอนาคตคุณจะต้องเจอคนเยอะแยะมากมายอย่าไปเสียดายเลยครับต่อให้เขาดีจริงแต่ว่าวันนี้เขายังไม่ใช่ของคุณมันอาจจะเป็นคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ก็ปล่อยเขาไปเถอะครับสักวันหนึ่งถ้าเขาใช่จริงๆเขาอาจจะวนกลับมาหาคุณก็ได้ในเวลาที่มันใช่และนี่ครับก็คือห้าข้อครับที่จะทำให้คุณเนี่ยเลิกชอบใครสักคนได้ถ้าหากว่าคุณตั้งใจทำมันจริงๆไม่ถึงเดือนคุณก็สามารถลืมได้แหละแต่ถ้าหากว่าคุณไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปแน่นอนครับว่าบางทีมันอาจส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ของคุณก็ได้และสิ่งสำคัญที่สุดคือมันทำให้คุณไม่มีความสุขและแน่นอนครับมันเสียเวลาชีวิตคุณเพราะฉะนั้นครับทนหน่อยเจ็บนิดเดียวแต่จบดีกว่าเจ็บเรื่อยๆแล้วก็ไม่จบถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ผม Chong Charis ครับ